สวัสดีค่ะ ชีวิตติดครัววันนี้ขอเสนอเมนูก๋วยเตี๋ยวเรือค่ะ ไหนใครเคยทานก๋วยเตี๋ยวเรือกันบ้าง วันนี้เจ๊มาสอนทำก๋วยเตี๋ยวเรือที่รสชาติเข้มข้น หอมหอมเนื้อนุ่มๆ คือดีมากค่ะ บอกเลยนะว่าทำทานได้ทำขายคือรวย ถ้าใครพร้อมแล้วมาเตรียมวัตถุดิบให้พร้อมตามนี้แล้วเริ่มลงมือทำตามกันได้เลยค่ะ เริ่มที่ขั้นตอนแรกตั้งหม้อเทน้ำเปล่าลงไป รอให้น้ำเริ่มร้อนค่ะ ใส่รากผักชีลงไปตามด้วยพริกไทยดำ กระเทียม เครื่องตุ๋นยาจีน ใบเตย กระดูกหมู น้ำตาลกรวด กระเทียมดอง เมื่อใส่ส่วนผสมทั้งหมดครบเรียบร้อยแล้วเนี่ย คนให้ส่วนผสมทั้งหมดเข้ากันได้เลยค่ะ คนไปเรื่อยๆนะคะจนส่วนผสมเนี่ยเข้ากันดีเลย กลิ่นตอนนี้คือหอมฉุยมาก น่าทานสุดๆจากนั้นปิดฝาต้มทิ้งไว้หนึ่งชั่วโมงค่ะ เมื่อครบตามเวลาที่กำหนดแล้วปิดฝาปรุงรสต่อด้วยซอสปรุงรส ซีอิ๊วขาว ซีอิ๊วดำ เต้าหู้ยี้ เลือดหมูเทใส่ลงไปเลยนะคะ ตามด้วยลูกชิ้นหมู เมื่อใส่ส่วนผสมทั้งหมดครบแล้วเนี่ยคนให้เข้ากันได้เลยค่ะ ตอนนี้กลิ่นคือหอมมาก แค่นี้ก็ได้น้ำก๋วยเตี๋ยวเรือหอมๆเข้มข้นแล้วล่ะค่ะ เมื่อได้น้ำก๋วยเตี๋ยวเรือของเราแล้วปิดไฟยกลงนำพักไว้ก่อนค่ะ ต่อไปตั้งหม้อเทน้ำเปล่าลงไป รอให้น้ำเดือดนำหมูของเราลงไปลวกค่ะ นำลงไปลวกให้หมดเลยและค่อยๆลวกให้สุกดีค่ะ ค่อยๆคนไปเรื่อยๆนะคะ จากนั้นแล้วก็นำขึ้นมาพักไว้ ค่อยๆตักขึ้นมาเลยค่ะ ต่อไปตับ นำตับลงไปลวกแป๊บเดียวพอค่ะ เอาให้ตับนุ่มๆเนี่ยดีเลย เมื่อเสร็จแล้วเนี่ยนำขึ้นมาพักไว้เตรียมจัดเสิร์ฟได้เลย จัดวางใส่เส้นที่ชอบลงไปค่ะ จากนั้นวางตับนุ่มๆของเราลงไป หมูลวกหน่อยลูกชิ้นสักลูก ราดน้ำก๋วยเตี๋ยวของเราลงไปได้เลยค่ะ โอ้ยหอมฉุยมาก โรยผักชีหน่อยกระเทียมนิด เป็นอันเสร็จแล้วล่ะค่ะสำหรับเมนูก๋วยเตี๋ยวเรือที่ทำได้ง่ายมาก ทำทานได้ทำขายคือปังมากเวอร์ก๋วยเตี๋ยวเรือรสเข้มข้นกลมกล่อมแถมยังอร่อยอีกด้วย เจ๊บอกเลยว่าใครอยากหาอาชีพทำเจ๊แนะนำเอาสูตรนี้ไปทำกันได้เลยค่ะ รับรองว่าปัง
ใครไม่อยากพลาดเมนูเด็ดๆ อย่าลืมกดติดตามเพจชีวิตติดครัว ไอ จี TikTok ติดคุกกิ้ง และกด subscribe ชีวิตติดรีวิวกันด้วยนะคะ